มาเปิดคลิปริมถนนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่โอ้โหมีเด็กแว้น เราอยู่แยกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ใกล้ๆแยกอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่เรามาร้านเนี้ยค่ะ บ้านผู้การนะคะเราไม่แน่ใจว่ามันชื่อแยกวรเชษฐ์หรือเปล่าอยุธยานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าร้านจะเป็นยังไงร้านนี้นะคุณผู้ชมซีฟู้ดนะ The Best in อยุธยาค่ะมีปูก้อนด้วยแน่นอนดิฉันถึงต้องมาแล้วก็ต้องมาตั้งแต่เช้านะคะ มิเช่นนั้นหมดค่ะ ไม่มีการ จองต้อง walk in มาเท่านั้นหมดคือหมดนะคะ ดิฉันก็เลยต้อง ตื่นเช้านะคะแหกขี้ตา มากินค่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาอาหารกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศร้านนะคะร้านเป็นร้านบ้านๆเลยนะไม่ได้ตกแต่งแบบว่าหรูหราอะไรแต่ เรารู้จักร้านนี้จาก รายการเกียร์แซบคุณลองไปดูนะคะเกียร์แซบเขาจะกินอร่อยมากเลย ไปเลยลูกเดินได้เลยลูก นี่นะคะบรรยากาศร้าน บ้านผู้การค่ะ แรกนะคะ แกงเหลือง เขาเรียกแกงเหลืองแกงเหลืองมะพร้าวอ่อนกุ้งค่ะดูกุ้งนะคุณผู้ชม รอข้าว คนเริ่มเยอะและเยอะจริงๆด้วย ข้าวมาแล้วนะคะอย่างที่สองของเราก็มาแล้วค่ะ ปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะ ปลาหมึกเด้งมากจนต้องอวยยศนะคะ ไข่เค็มก็นัว ไม่หวานไปอร่อย the best อีกแล้ว เดี๋ยวมาลองแกงส้มนะคะ
กับมะพร้าวอ่อน
อร่อยมาก น้ำคือข้นมาก นี่คุณแม่กินแล้วคุณแม่ทำไงเลยนะ คุณแม่ยกมือเลยใช่ไหมยกฝั่งนู้นเลย <laughs> ที่สามนะคะทับทิมสองใจสองหน้า ก็จะมีเป็นแบบเปรี้ยวหวานกับกระเทียมนะคะ อย่างที่สี่มาแล้วนะคะสิ่งที่เรามาเพื่อ ปูก้อนผัดพริกเหลืองๆเนี่ยแหละค่ะ ดีที่สุด ลองกินปูสองก้อนในคำเดียวนะ อร่อยมาก ไปค่ะ มุดดินขึ้นไปเจอของกินโอ้โหมีเพลงต้อนรับ ไปค่ะมุ่งไปค่ะ คุณผู้ชมทายไหมว่าเราจะมารับประทานอะไร ขึ้นไปค่ะ ด้วยความตื่นเต้น โอ้โห มีเพลงต้อนรับอะค่ะ ชอบเพลงจังเลยอะเข้ากับคนเรียบร้อยอย่างดิฉัน อ๋อเจ้าด้วย ไปค่ะ ตรงไปเลยค่ะ แน่นอนค่ะ โคยเตะค่ะ จุ่ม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  ได้มาแล้วค่ะ โคยเตะเซ็นทรัล และเราก็เจอ ไอติมผัดไข่นะคะ โรยถั่วลิสงด้วยค่ะ โอ้ยดีจังเลยอ่ะ